สวัสดีครับผม watford นะจาก Channel watford Raptor นะฮะวันนี้นะครับ เป็นคิวของ Ford นะครับ สามจุดสอง เป็น เป็น Ford t6 นะฮะปี สองพันสิบสอง นะครับ เป็นรุ่นแรกเลยตัวนี้เขาเรียกว่าโมเดล t6 นะครับ ไฟเขาจะ เป็นเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกกระจังสามขีดนะฮะ ตัวนี้นะครับแปลงนะครับแปลงเป็น ชุด bodykit F หนึ่งห้าศูนย์ นะฮะ นี่นะฮะลูกค้า สั่งแปลงนะครับ แปลงเปลี่ยนโฉมนะฮะ ให้ดูทันสมัยนะครับเพราะว่าตัวนี้รถโมเดลตัวนี้ก็ประมาณสัก เอ่อ ประมาณสักสิบปีแล้วนะครับสิบปีแปดเก้าสิบปีเนี่ยประมาณนี้แหละ นะครับ ก็วันนี้ก็เอามาปรับปรุงโฉมนะครับเป็น ชุด F หนึ่งห้าศูนย์ นะฮะเป็นโฉมอเมริกาไปเลยนะครับ ชุดนี้นะครับ ทำอะไรบ้างนะครับชุดนี้ทำอะไรบ้างอ่ะ ก็ ส่วน หัวเนี่ยส่วนหัวก็ก็คือส่วน ทั้งหมดที่เป็นข้างหน้านะครับก็จะเป็นแก้มนะครับ กันชนนะครับฝากระโปรงเนี่ยคือเปลี่ยนแล้วก็ไฟด้วย คือเปลี่ยนยกชุดนะฮะ เนี่ยก็คือส่วนหัวก็คือส่วนนี้ เนี่ยส่วนเนี้ยนะครับฝากระโปรงนะฮะฝากระโปรงเป็นตัว ไฟเบอร์นะครับ ส่วนแก้มข้างเนี่ยจะเป็น งาน เอ บี เอส นะฮะ ชุดนี้แสนห้าหมื่นบาทนะครับแสนห้าหมื่นบาทนะฮะ แสนห้าหมื่นบาทมีอะไรบ้างมีกระจังมีกันชนนะครับมีไฟหน้าไฟท้ายไฟท้ายสีสีแดงๆนะครับ ถ้าเป็นตัวสีดำๆนะตัวนั้นเป็นตัวอัปเกรดแล้วก็ไฟหน้าก็สามารถอัปเกรดเป็น ของ ยู เอส เอ ได้นะครับ ตัวนี้เป็นเซ็ต เซ็ตโปรนะครับแล้วก็ ไอตัวไฟจุดๆห้าจุดข้างล่างนะเป็นไฟของ F หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ ตัวนี้จะ ต้องติดเพิ่มนะครับตัวนี้ติดเพิ่มนะฮะ ตัวนี้ราคาพร้อมทำสีนะครับอืม นี่หล่อๆนะฮะเบิ่มเลยครับ ตัวนี้เป็นสเต็ปเริ่มต้นนะฮะ มีไฟเม็ดๆสามสีให้ด้วยนะเอ้ยสามเม็ดไม่ใช่สามสีนะฮะ แล้วก็โคมไฟหน้าเนี่ยเปลี่ยนเป็นตัวโปรเจคเตอร์ เป็นซีนอนนะครับ แปลงสายเดินระบบนะครับตามปกติ ตัวนี้ใช้เวลาทำประมาณหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือน มีคิวนะครับคิว อันนี้ด้านหน้ามันประมาณนี้นะครับทรงเขาจะเหลี่ยมๆ เป็นโฉมปี สองพันสิบหก นะครับ โฉม สองพันสิบหก แล้วก็ตัวนี้เราเราเอาไฟของมันมานะครับ แล้วก็ ไอ้ตรงกระจังตรงเนี้ยเราสร้างใหม่นะครับ ของเดิมมันมันใหญ่นะครับ เรา เราไม่สามารถเอามายัดในรถเราได้นะครับ เพราะว่า เพราะว่าถ้าเราเอากระจังเดิมมาเนี่ย ล้อจะต้องล้นมากกว่านี้นะครับ ล้อซึ่ง ซึ่งล้อบ้านเราเนี่ยมัน มันหา หาล้อที่ใหญ่ๆนะ ได้ยาก ถึงถึงมีก็ราคาก็จะแรงนะครับ ราคาสูงนะฮะ เราก็เลย ช่วยลูกค้า save cost นะฮะ สำหรับคนที่อยากหล่อก็ ชุดนี้น่าจะจบประมาณสักสองแสนกลางๆได้อยู่นะครับ เริ่มต้นนะฮะ แล้วแต่ว่าจะใช้ล้ออะไรนะครับ อัปเกรดช่วงล่างยังไงนะครับ นะครับไอไฟตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ติดเพิ่มนะครับ เป็นไฟ เป็นไฟหรี่นะฮะเป็นไฟหรี่ แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวก็ติดนะฮะ กันแข้งทำสีดำหรือว่า ไอ้พวกสีพวกนี้อาจจะตัด เป็นสีอื่นก็ได้นะครับ นี่นะ งานเนียนๆนะครับ ตัวนี้ fitting ใหม่นะครับ อ่ะ เห็นไหม อ่ะมีปัญหาเทคนิคนิดนึงอ่ะโอเค ไปต่อตรงนี้นะครับ fitting นะครับ fitting ฝากระโปรงกับแก้มเนี่ยให้มันเข้ารูปเห็นไหมฮะ สีตรงเป๊ะนะฮะ สีถ้าเป็น Ranger เนี่ยเรามีทุกสีนะครับขอแค่บอกปีมานะว่า เป็นรถปีไหนนะเนี่ยสีครับ เราก็จะทำให้มันแบบ ไม่ต้องทำ ไม่ต้องทำตรงตรงกลางก็ได้นะครับ เราทำแค่หัวมัน ไอ้ทางขวาเนี่ยคือเป็นชุดที่เราทำใหม่สี ทางซ้ายคือสีเดิมของรถนะฮะ อันนี้ล้อก็จะเป็น ล้อฟอส ไม่ใช่ล้อฟอสเป็น ฟอสออฟโรดนะฮะเป็นล้อ เอ่อค่ายน่าจะประมาณสัก โอเอซิสประมาณนี้ นะครับ ใส่ยาง เอ็ม ที ตัวนี้เป็น ชุดเริ่มต้นนะฮะ ไม่ถึงแสนนะฮะตัวนี้ไม่ถึงแสน อัปเกรดโช้คอัพนะครับ เป็น Profender สองจุดศูนย์ นะฮะ สองจุดศูนย์ แล้วก็เปลี่ยนปีกนกนะครับ เปลี่ยนปีกนก ก็ เซตนี้ก็ ไม่แรงนะครับ ชุดยกมีหลายหลายแบบหลายแบบนะครับ อาจจะลูก แล้วแต่งบว่าลูกค้าเนี่ย ต้องการจะยกแบบไหนต้องการสมรรถนะยังไงนะครับ มีหลายราคาตัวนี้ก็เป็นโช้คที่ยาวขึ้นนะครับนี่ monotube นะฮะสปริงเดิมนะครับ monotube สองจุดศูนย์ Profender นะครับ feeling ก็ประมาณเดิม ประมาณเดิมของรถนะฮะที่ติดโรงงานมาแต่ว่าโช้คอัพมันจะยาวขึ้นนะครับ โช้คอัพยาวขึ้นเพื่อ รองรับการกระแทกนะครับ นี่ชุด ไฟ แอล อี ดี นะครับ อันนี้ตัดตัดสีดำด้านนะครับอ่าโลโก้ Ford นะฮะ ดูทรง ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ ทรงประมาณนี้ทรงรถ พาดูรอบคันนะครับ อันนี้ทรงด้านหน้ามันจะตัดนะฮะ อันนี้เป็นล้อยี่สิบก็จะค่อนข้างพอดีกับซุ้มล้อนะครับถ้าใครไม่อยาก มีปัญหากับตำรวจก็เป็นล้อยี่สิบนะฮะ ล้อยี่สิบสองก็จะล้นหน่อยๆนะครับทรงอเมริกา นะครับไอตัวนี้ฝากระโปรง ไฟเบอร์กลาสนะครับ มี เจาะเนี่ยสกู๊ปเนี่ยติดมาเลย นะครับ ชุดกลางก็ไม่มีอะไรก็ ตรงบันไดก็สามารถอัปเกรดเป็นพวก e-board ได้นะครับ ดูมิติรถดูมิติรถก็จะ ล้นพอประมาณนิดๆนะครับ ล้นแค่ประมาณแก้มยางนะครับ อ่านี่เป็นโป่งหลัง ตัวนี้สามารถทำคิ้วล้อเนี่ยสามารถทำสีแบบ สีเดียวกับตัวรถได้นะครับ แล้วแต่ว่าจะดีไซน์ได้เลยนะครับ ทรงด้านหลังก็จะประมาณนี้ นี่ฮะทรงคันนี้ ก็เปลี่ยนโฉมแปลกตาไปเลยนะครับ ไฟท้ายตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้ายในชุด แสนห้านะครับนี่ จะเป็นหลอดธรรมดา หลอดไส้ฮะเนี่ยหลอดไฮโดรเจนเนาะ ไฟเลี้ยวก็จะเป็นสีส้มอย่างนี้นะครับส่วนถ้าเกิดเป็น ไฟท้ายสีดำๆนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับตัวนั้น อ่าเนี่ย ชิ้นงานก็จะ ตัวนี้ไม่ได้ถอดนะครับตัวนี้ประกบเข้ากับ กระบะเดิมของ Ranger นะครับ ส่วนถ้าถ้าเป็น Raptor ซึ่งมีโป่งอยู่แล้วเราต้องรื้อรื้อออกนะครับแล้วก็ไปใส่กระบะอย่างนู้นนู่นนะฮะคันนู้น ใส่กระบะเรียบๆเงี้ย ก่อนหนึ่งชั้นแล้วก็ค่อย ค่อยใส่ชุดชุดครอบเนี่ยเข้าไปนะฮะเนี่ย ตัวอย่างก็ฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นจะเป็นรถ Ranger เดิมๆนะนี่ หน้าตาอย่างนี้เราก็เปลี่ยนเป็นโฉมอเมริกา นะครับ ข้างหลังก็เปลี่ยนโช้คอัพเหมือนกันนี่นะฮะ ยกสองนิ้วนะครับเปลี่ยนโช้คนะครับ สองจุดห้า monotube อ่าที่เห็นส้มๆก็จะเป็นตัวกันกันโคลงนะครับ กันโคลงของ เอ ซี Power มั้งน่าจะประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็แผ่นท้ายเนี่ยเป็น ตัวที่ จ่ายเพิ่มนะครับ ในชุดแสนห้าไม่มีแผ่นท้ายนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่มเพิ่มตังค์มีสองชิ้นนะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็นชิ้นบนเนี่ยเรียกว่าสปอยเลอร์ชิ้นชิ้นล่างก็จะเป็น แผ่นปิดฝาท้าย Ford ทรงเขาเรียกทรง เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ ที่เห็นตรงกลางระหว่างตัว O กับตัว R เนี่ยจะเป็นกล้องนะครับกล้อง ตัวนี้มันจะมีกล้องโลโก้ด้วยเราก็เอามาเจาะใส่นะครับ หรือถ้าใครแบบอยากได้โลโก้ก็จะเป็นแผ่นปิดอีกอันหนึ่งแต่จะไม่มีคำว่า Ford นะฮะ นี่ฮะทรงด้านหลังนะครับ ดูแปลกตานะครับ เป็น ที หก นะครับบันไดสังเกตที่บันไดมันนะกลมๆเป็น ที หก รุ่นแรกนะครับไฟไฟเลี้ยวเนี่ยยังอยู่ซ้ายมืออยู่เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโป่ง นี่ฮะ ชิ้นหลังคือครอบกระบะเข้าไปนะครับ ล้อล้อ ประมาณล้อโอชิดตัวนี้ฝาถัง ฝาถังก็จะทำ คือฝาเดิมนะสีดำ สีดำมันคือฝาเดิมนะฮะ มันจะล็อกได้เหมือนเดิมนะครับป้องกันพวก เอ่อ เอาอะไรมาใส่นะครับ เอาอะไรมาหยอดที่ถังน้ำมันนะครับ อ่านี่ทรงทรงด้านนี้ก็ประมาณนี้ นี่ฮะเราหล่อครับ ตัวนี้ชุดเนี้ยมัน ถามว่าถ้าออกรถใหม่แล้วมันแถมได้ไหมมันมันยังไม่สามารถที่จะ แถมได้ทั้งคันนะครับ มันมันราคามันแรงนะครับ ราคามันแรงแต่ถ้าลูกค้าอยากได้พร้อมออกรถป้ายแดงเนี่ย ก็ จ่ายเพิ่มครับจ่ายเพิ่มเป็นเงินสดนะ จ่ายเป็นเงินสดนะครับไม่ไม่ผ่อนไม่ได้นะครับผ่อนไม่ได้ ผ่อนเขากับไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับไฟแนนซ์ไม่ยอมครับ เงินสดอย่างเดียวครับ อ่าเงินสดนะ นะครับ เห็นมีคนถามมาเยอะนะครับ ว่าชุดนี้มันออกรถ ดาวเท่าไหร่ <laughs> ไม่ได้ครับตัวนี้ตัวนี้ออกรถดาวเท่าไหร่ไม่ได้ถามยังไงไม่ได้ครับ ชุดแต่งมันแพงนะครับ ล้อก็ถ้า ยี่ห้อหน่อยก็เป็นแสนกว่าแล้วนะครับช่วงล่างก็ประมาณเริ่มต้นสัก ถ้ามีโช้คอัพก็ประมาณสักสี่หมื่นนะฮะ ล้อแสนกว่า เท่าไหร่ละก็ประมาณสักแสนกลางนะคร่าวๆแสนกลางแล้วก็ ตัว body อีกแสนห้านะครับก็ประมาณสัก สามแสนแหละสามแสน แต่ถ้าประหยัดช่วงล่างก็ สองแสนกว่าอะไรเงี้ย ก็อยู่ rate ประมาณนี้แหละครับไม่มีต่ำกว่านี้ครับ ไม่มีทางนะโอเค ก็ถ้าชื่นชอบคลิปก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับถ้าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ ก็ ถ้าใครสนใจก็เบอร์โทรนะครับแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ เนี่ยอยู่ที่คลิปเลยนะครับทักมาได้นะครับโทรมาได้นะครับ ถ้ายังไม่ตอบก็แสดงว่ายุ่งอยู่นะฮะก็ต้องขออภัยลูกค้าที่ ผมตอบช้าด้วยนะครับ นะครับก็ ช่อง watford ก็ ทำงานคนเดียวนะฮะทำงานคนเดียวนะครับ แต่ว่ามีทีมงานคอย support อยู่นะครับ แต่ส่วนมากตอบไลน์หรือว่าโทรเนี่ยจะคนเดียวนะครับโอเค ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ต้องผมต้องขอลาไปก่อนนะครับคลิปต่อไปจะเป็นรถอะไรก็ ฝากติดตามนะครับ สวัสดีครับ